ກໍຄິດວ່າມັນຊິໄດ້
ไม่รู้ว่าผมมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำอะไรได้มากมายขนาดนี้ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องผมกับคุณแม่ให้ทุกคนฟังครับ ว่าช่วงนี้เราทำอะไรกันบ้าง หน้าทุเรียนเราก็ขายทุเรียนครับ แต่ก่อนที่จะขายทุเรียนเนี่ยก็ทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยครับ ทั้งรีวิวสินค้า ตอนเย็นหลังเลิกงานต้องรีบมาถ่ายรีวิวสินค้า ตกกลางคืนก็ต้องอัดคลิปสร้างรายได้ ทำน้ำพริกมะขาม และยังรับราชการอีกนะครับ ทุเรียนก็เพิ่งปลูกได้ 2 ปีเองครับ และช่วงนี้ก็มาขายทุเรียน แม่ก็มาช่วยแพ็คของห่อของเพื่อส่งลูกค้าครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่าเหตุผลที่เราท้อและก็เหนื่อยไม่ได้ เพราะว่ามือสองคู่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามผมมาตั้งแต่แรก จะรู้เลยครับว่าผมมีหนี้ก้อนใหญ่ที่กู้ให้พ่อเลี้ยงหมู และก็มีหนี้สินเรื่อยมาจนกระทั่งพ่อเสียชีวิต ทำให้ผมสู้จนถึงทุกวันนี้ครับ แม้ว่าเราจะมาจากครอบครัวยากจน ต้นทุนที่ต่ำกว่าคนอื่น แต่เราก็สู้ครับ จะสู้ให้เต็มที่ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้กันนะครับ